ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 439,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 419,000 บาท สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ฮะเหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลายเหมาะสำหรับวิถีชีวิตของคนไทยใช้ได้ทั้งส่วนตัวใช้ท่องเที่ยวใช้ขนของได้หมดเลยนะฮะวันนี้เป็นกระบะพันแกร่งจากค่ายนิสสันฮะคันนี้เลยฮะ 2016 NISSAN NAVARA NP300 2.5 EL CALIBRE 4 ประตูออโต้ไม่ 60,000 รถเด่นในวันนี้นะครับเป็นคิวของกระบะ 4 ประตูฮะใครเน้นงานบรรทุกต้องค่ายนี้เลยฮะ Nissan Navara NP 300ฮะตัวนี้เลย 2016 NP 300 2.5 EL Caliber 4 ประตูออโต้ใหม่ 60,000 เรียกว่าเป็นกระบะครอบจักรวาลใช้งานได้หลากหลายนะใช้ส่วนตัวใช้ขนของใช้ท่องเที่ยวแล้วเรื่องงานบรรทุกเขาโดดเด่นมากๆเลยครับตัวนี้เป็นรถ2มือนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันสกิลเต็มราคาครับราคาค่าตัวตอนเป็นป้ายแดงนะ 871,000 บาทโมเดลผลิตปี 2015 ก็จริงนะแต่เจ้าของท่านแรกออกรถปี 2016 เลยแต่ก็แน่นอนฮะเรื่องชนหนักไม่มีหรอกครับแต่ว่าตามสไตล์รถกระบะใช้งานเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับเป็นบางชิ้นตอนที่เข้ามาก็ยังมีริ้วรอยบ้างประมาณ 5 ชิ้นบางชิ้นไม่เยอะขออนุญาตขัดเอานะฮะบางชิ้นเยอะก็ทำให้แล้ววันนี้เรียบร้อยแล้วเก็บสีสวยงามมาด้วยสีขาวมุกแบบนี้ด้วยนะฮะเอามาดูพร้อมกันเลยตรงกลางเป็นโครเมียมด้านในเป็นสีเทาเข้มด้านๆนะฮะสวยๆโลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือเด่นมากเลย ไฟหน้านะครับได้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟก็ถือว่ายังสวยยังใสใช้ได้นะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับ โครเมียมอะไรสวยเลยนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้นะครับ ยังดูดีอยู่มีไฟตัดหมอกให้เสร็จสรรพในตัว สีสันตอนที่เข้ามาก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างบางชิ้นฝากระโปรงเท่าที่จำได้รู้สึกจะทำนะฮะทำให้เพราะว่าตอนเข้ามามีสะเก็ดหินมากมายหลายจุดตอนนี้เรียบร้อยแล้วได้สีขาวมุกด้วยนะครับออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย เคาะไปก็ถือว่ายังบางนะครับกันชนก็รู้สึกจะทำเช่นเดียวกันนะตอนเข้ามามีขนมงขนแมวสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดอ่ะตอนนี้กันชนและฝาโปร่งเรียบร้อยมุดกันหน่อยครับช่วงล่าง ด้านหน้านะฮะมุดลงไปแล้วก็สวยงามเรียบร้อยนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ภาพรวมแถบขวากันต่อนะครับแถบนี้บางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ทำออกมาแล้วตอนนี้ก็สวยเนียนกริบตลอดทั้งแถบนะฮะ สวยเลยนะขอไปก็ยัง บางใช้ได้นะครับ นะมือจับโครเมียม Smart Entry มีให้มีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมบันไดของเดิมโรงงาน ยังอยู่ในสภาพดีกระจกข้างรุ่นนี้เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวเท่ๆนะหลังคาปีนขึ้นมาแล้ว ก็ใช้ได้นะฮะอาจจะมีขี้นกบ้างนิดหน่อยเบาๆแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านไปเลยตามธรรมชาติเคาะไปยังบางดิสเบรกล้อหน้านะฮะเนื้อแม็กสเปคเดิมลายเดิมจากโรงงานเป็นแม็กอลลอยสีเทาเงินนะครับภาพรวมก็ใช้ได้นะครับตลอกก็มีนิดเดียวไม่น่าเกลียดไปตามนี้ได้เลยส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อหลิงหลงนะครับเบอร์หลิงหลงอะไรก็ไม่รู้ all terrain เป็นยางดอกลุยๆหน่อยเบอร์อะไรวะเนี่ย265 70 R16 นะฮะปีอะไร หาก่อนปี21นะครับโอเคก็ถือว่ายังใหม่นะครับดอกมาเต็มเลยพี่น้อง ดอกสวยดอกลึกเลยนะฮะไปตามนี้ได้เลยอีก3ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ล้อหลังกันต่อเลยนะฮะรถกระบะหลังนี่มันจะเป็นดัมเบรกอยู่แล้วนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยครับเรียบร้อยสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็ยางเป็นปี 2021 นี่ตรงนี้ 2021 นะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึก ผมว่า3ปีก็ยังได้สบายๆนะฮะซุ้มล้อแชสซีสวยงามนะฮะ ไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ประตูเปิดมาแล้วมาดูโครงสร้างกันต่อดีกว่านะฮะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะฮะจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์ค เป็นยังไงโอ้โหลูกยางเหนียวมากนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม เหนียวเหนียวเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูล่ะเป็นไงก็สวยนะครับเดิมหมดนะฮะแห้งๆไม่มี ชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับเสากลางขวานะครับเม็ดอาร์ค ปึ๊บโอ้โหลูกยางเหนียวหมดเลย <laughs> ไม่ค่อยมีใครดึงนะกันนี้เม็ดอาร์คเอ้ยสวยงาม ซอกประตูด้านใน เดิมหมดนะฮะน็อตด้านในเดิมหมดตัว R คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับตัว L อันนี้ตัว L นะสติกเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับสวยเลยนะครับแผ่นเบรกของนิสสันรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งคนขับเลยนะฮะเป็นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม นะ 2.5 นะฮะเครื่อง 2.5 เครื่อง YD 25 DDT นะฮะแล้วก็เลขตัวถัง MNT ลงท้ายด้วย Z0017341 นะครับ ส่วนผลิตประกอบน่าจะประเทศไทยนะครับสวยซอกในเดิมหมด แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดอะไรนะครับด้านหลังกันต่อนะฮะจะมีพื้นปูกระบะมาให้จากเจ้าของเดิมให้มานะคะด้านหลังมีไฟเบรกมีฟิล์มมีไล่ฝ้าพื้นปูกระบะก็พอได้นะฮะน่าจะมีบรรทุกมาบ้างเบาๆก็มีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานแต่โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคนะยังใช้งานได้อีกยาวเป็นของเดิมจากโชว์รูมแถมมาให้นะครับ ไฟท้ายเป็นไงขวาสวยนะครับ ซ้าย ก็เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายก็เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายมีเก็บสีให้นะฮะ นี่อู่สีก็ติดอักษรสลับกันเล็กน้อยเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวสลับให้นะฮะ <laughs> ตอนไปเป็น EL ตอนกลับมาเป็น LE ด้านหลังมีกล้องให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกันชนด้านหลังเจ้าของเดิมแถมมาให้ก็เรียบร้อยดีเป็นโครเมียมสวยงามนะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยมุดหน่อยนะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นไงล้ออะไหล่ยังอยู่ไหมยังอยู่ดีนะครับแหนบแชสซีเพลาล้อสวยงามนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ด้านบนมันจะเป็นพลาสติกนะฮะก็ตามสไตล์รถใช้งานนะจะมีถลอกบ้างเบาๆเล็กๆน้อยๆนะครับนิดหน่อย นะ โอเคตะเข็บด้านหลังเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรตะเข็บซ้ายแบบนี้ขวาก็แบบนี้เหมือนกันเลยฮะเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเนิร์ดอะไรเดิมหมดนะครับภาพรวมแถบซ้ายบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด จำไม่ได้หรอกแต่ว่าทำออกมาแล้วตอนนี้โอเค ขอไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ กระจกข้างไฟเลี้ยวมีนะฟิล์มมีให้เจ้าของเดิมให้มา มือจับได้ Smart Entry ซ้ายขวาบันได ของเดิมโรงงานใช้ได้นะครับ นะสติกเกอร์ลอกๆหน่อยไปตามนี้เลยนะครับนิดเดียว ล้อแม็กด้านหลัง โอเคฮะสมบูรณ์ดีเรียบร้อยใช้ได้ ยางหลิงหลงปี 2021 นะครับทั้ง4เส้นหาปีไม่เจอแต่ดอกพอๆกันก็4เส้นสภาพใกล้เคียงกันก็สวยนะครับ ซุ้มล้อแชสซีสวยงามนะฮะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรนะครับ ล้อหน้าซ้ายแม็กก็ใช้ได้ครับเรียกว่า4วงสภาพสมบูรณ์ใกล้เคียงกันทั้ง4วงเลยยางปี 21 นะครับ ดอกก็เหลือเยอะฮะ ดอกลึกดอกเต็มนะ ซุ้มล้อสวยๆ เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อ เปิดมาแล้วหลังซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามและเหนียวมากนะ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะโอ้ยเหนียวหมดเลยอะ <laughs> เม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะเสากลางซ้ายฮะ เม็ดอาร์คเป็นไง โอ้โหเหนียวหมดทุกทิศทุกทางเลยฮะ ขอบยางคันนี้ไม่ค่อยมีใครดึงนะ เม็ดอาร์คอึ๊บ อือหือ อ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ขอบยางเหนียวหมดทุกทิศทุกทาง เม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูเดิมๆน็อตเดิมแก้มเดิมไม่มีถอดนะภาษีต่อยังหมดธันวาครับไปตามนี้ก่อนนะ ยังเหลือหลายเดือนไปตามนี้ กระจกเดิมไหม กระจกน่าจะเคยเปลี่ยนนะ น่าจะเคยเปลี่ยนน่าจะมีพวกสะเก็ดหินอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะ Navara NP 300โฉมนี้จะมีเครื่องเพียงบล็อกเดียวนั่นก็คือดีเซล 2.5 ลิตรนะครับ 163 แรงม้าครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 7 สปีดเลยนะฮะ ประหยัดถึง 14 โลลิตรด้วยนะฮะ และคันนี้ไมล์แท้นะ 60,000 โล โทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อย จริงๆ ไมล์ 59,000 นะตีไป 60,000 นะฮะโครงสร้างเดิมๆนะ ฝั่งขวาฮะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม แก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดนะฮะ ซับในเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านหลังแบ็คด้านหลังสวยแห้งเลยนะครับ มองลงไปตัวถังด้านขวานะครับ แห้งสนิทคานขวารูคม รูกลม คมกริบคานหน้ารุ่นนี้พลาสติกบังนะอาจจะดูยากอาศัยมองลึกลงไปตรงนี้เลยดีกว่านะครับคานล่างด้านหน้าแห้งๆนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ ฝั่งซ้ายก็เดิมนะฮะแห้งๆรูกลมคมกริบนะครับฐานรองแบตเตอรี่ก็แห้งๆสวยๆรูกลมๆแบตเตอรี่ปีอะไรปี65เดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้นะครับแก้มซ้ายน็อตเดิมนะไม่มีถอดไม่มีขยับแก้มซ้ายน็อตเดิมทุกตัวซับในเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับเบรก ABS ให้มีให้เหมือนเดิมด้านหลังแบ็คด้านหลังเดิมแห้งฝากระโปรงก็น็อตเดิมนะฮะโอ้เยี่ยมไปเลยฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับด้านใต้แห้งสนิทนะครับไม่มีพ่นอะไรฝากระโปรงแท้สลักอักษรนิสสันสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามกันร้อนยังดูดีนะครับสติกเกอร์มอกงมอกเรียบเนียนสวยงามนะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตเดิมๆนะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะโอ้ก็เรียกว่าได้ความเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะกับไมล์ 60,000 เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องดีกว่า อ่ะไมล์59,000นะฮะเครื่องก็ยังแน่นยังฟิตนะครับทนทานใช้งานหนักได้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันไปมาดูสเปคภายในห้องโดยสารกันเลยนะฮะถ้าสเปคเดิมจริงๆมันจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับตัว 2.5 EL Calibre แต่ก็อายุรถเนี่ย7 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะซักให้มันเสียเวลาเพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะหุ้มหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงไปเลยมันจะได้เข้ากับคอนโซลด้านในนะครับให้อารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตเท่สวยดุนะขาวดำแดงแน่สวยกริบเลยนะฮะ แผงนะครับ งานพลาสติกของเดิมโรงงานนะฮะวัสดุสีเทาอะไรนี่ของเดิมโรงงาน มีริ้วเป็นรอยบ้างก็นิดหน่อยนะครับส่วนตรงนี้เมื่อก่อนเป็นกำมะหยี่อันนี้เปลี่ยนให้เป็นหนังสีดำด้ายแดง ฟิล์มเป็นของเจ้าของเดิมให้มาลามิน่า ก็พอได้นะฮะยังโอเคนะ ยังโอเคด้านหลังเป็นไง ฟิล์มลามิน่าด้านหลังสวยนะครับแผงประตูก็เช่นกันนะงานพลาสติกของเดิมโรงงานจะมีตรงนี้ที่เท้าแขนที่เปลี่ยนจากกำมะหยี่เป็นหนังให้นะครับ เบาะด้านหลังครับเปลี่ยนจากกำมะหยี่มาเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้นะครับเรียบร้อยสวยงามสะอาดสะอ้านเนียนกริบกริบมีแอร์หลังด้วยนะเยี่ยมไปเลยแล้วก็ตรงกลางเป็นร่องวางแก้วน้ำนะฮะด้านหลังซ้ายนะฮะเปิดมาแล้วนะครับแผงประตูพลาสติกนี่ของเดิมโรงงานนะครับมีเปลี่ยนจาก กำมะหยี่เป็นหนังให้ฟิล์มเป็นของเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่าก็ยังสวยนะครับใช้ได้เบาะนี่ใหม่แน่นอนอยู่แล้วเพราะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับสวยๆเลย ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วแผงประตูก็ใช้ได้นะฮะสวยๆแล้วก็เปลี่ยนจากกำมะหยี่เป็นหนังให้ฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับเบาะนี่สวยแน่ๆเพราะว่าเพิ่งหุ้มให้นะครับสวยเลยนะเดี๋ยวไปลองขับกันไปมาลองขับกันเลยนะฮะตัวนี้มีบันไดแต่ว่าเสียดายอย่างมันไม่มีมือจับฝั่งคนขับให้นะ แต่ว่ามันก็ไม่สูงจนเกินไปนักนะครับสำหรับคนขับที่เป็นสุภาพบุรุษก็สบายๆนะครับขึ้นมาแล้วกุญแจแบบนี้ กุญแจนี้หน้าตาเหมือนพวกนิสสันมาร์ช nissan Note เหมือนกันหมดเลยนะฮะทรงนี้กุญแจสำรองมีให้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับไมล์59,000นะฮะตีไป60,000เลย นะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์รู้สึกเป็นดิจิตอลนะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ ดิจิตอลป่ะไม่นี่ไม่ใช่ดิจิตอลนะไม่มีแอร์ auto นะฮะปรับความแรงได้7ระดับนะไม่มีมาตรวัดอะไรปรับอุณหภูมิแบบ manual มีฮีตเตอร์ด้วยนะครับปรับทิศทางได้นะครับไฟฟ้าหน้าหลังมีครบโอเค เย็นเหมือนกันแม้ว่าจะไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ คอนโซลมาด้วยสีดำเป็นพลาสติกแข็งๆโดยรวมก็ใช้ได้นะครับยังดูดีนะครับยังเนียนแอร์แบ็กจะนับให้นะ 2 ใบแค่นี้หรอ แค่ 2 ใบ อ่ะด้านบนอย่างหนึ่งที่ดีงามคือให้ power outlet มาเยอะนะครับ ด้านบนก็รูหนึ่งและพร้อมกับที่วางของ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเยอะมากนะฮะจอครับนิสสันเขาจะใช้ของ Kenwood นะครับ จอติดรถมาจากโรงงานเขาจะดีลกับ Kenwood ก็เป็นระบบสัมผัส นะ เล่นอะไรได้DVD iPod USB ต่อโทรศัพท์ Bluetooth โอเคได้หมดนะครับ กล้องหลังมีให้อยู่แล้วนะฮะ ตามสเปคโรงงานนะมีกล้องหลังให้เสร็จสรรพนะฮะ Power outlet มาตรงนี้อีกอันหนึ่งนะเป็น 2 รูแล้วนะ แล้วก็ USB มาอีกตรงนี้AUX มีให้นะ ออโต้7 speed นะ เดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ shift lock ไม่มีอะไร คอนโซลเกียร์คันเกียร์ตรงกลางก็ยังสวยนะครับ เป็นงานโครเมียมผสมกับพลาสติกสีดำสีเทาก็เท่ดีนะครับ มีmanual mode ด้วย นี่เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ เบรกมือแบบมาตรฐานรถกระบะ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำเท่ๆนะฮะ มีลอกๆบ้างเบาๆ ตามการใช้งานนะครับ ที่เท้าแขนหนังนุ่มๆของเดิมเป็นกำมะหยี่นะ อันนี้เปลี่ยนเป็นหนังให้ ด้านในมีอีกหนึ่งรูนี่ให้มาเยอะเลย เยอะแยะมากมายนะครับ พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วย โอ้เยี่ยมนะ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียง ได้โลโก้สวย วัสดุดูดี เนื้อพวงมาลัย เนียนกริบนะครับ ไม่ถลอก ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันฟึบ ลงขึ้น สองทิศทางเองเหรอ ได้แค่2ทิศทางนะ ขึ้นกับลง กระจกไฟฟ้า 4 บานฮะ คนขับได้ออโต้ 1 บาน central lock มี กระจกข้าง ปรับไฟฟ้า พับด้วยไฟฟ้า กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านบนช่องเก็บแว่นมีให้ แล้วก็ไฟส่องสว่างมีให้ ด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งบังแดดเป็นสีเทานะครับ มีกระจกให้ มีไฟด้วยนะ เยี่ยมเลย นี่ เพดานโอเค สวย สวยเลย เพดานเนียนกริบนะครับนะ คู่มือไม่รู้อยู่ไหนมี USB มาให้นะฮะ แฟ้มเฟิร์มไม่มีนะ เพราะว่าเขาลด2มือนะฮะ แต่มีรีโมทให้ก็โอเคอ่ะ สำเนาเลยละกัน แต่ไมล์นี่แท้แน่นอนนะฮะ เราโทรเช็คนิสสันให้ละไมล์แท้แน่นอน โมเดลผลิตนะครับ อ๋อปี 16 นี่ขออภัย 16 อยู่แล้วนะคันนี้ โมเดลผลิตปี 16 เลย ออกรถก็ปี 16 นะฮะ ออกรถนี่เท่าที่เช็คประมาณตุลานะฮะ ตุลา 2016 ป้ายกรุงเทพนะฮะ นะ สีขาวเดิมๆ ขาวมุกด้วยนะ เลขตัวถัง MNT ลงท้ายด้วย Z0017341 เครื่องยนต์ YD 25 690 69 อะไรนะ 670T ดีเซล 4 สูบ 2.5 ลิตร 163 แรงม้านะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันไป เดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยนะฮะ เราอยู่ท่านี้เราก็ทดสอบวงเลี้ยวกันไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับวงเลี้ยวดูซิ ว่าเรื่องของความคล่องตัวเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับกระบะใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ความคล่องตัวผมอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะนะครับ เอาเรียกว่าตีวงทีเดียวแบบไม่ต้องโยกก็โอเคแล้วนะจะไม่ต้องแคบอะไรมากมายนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนจะบานนะ <laughs> โอ้ นะ นิสสัน งานบรรทุกโอเคนะฮะ แต่ความคล่องตัวเนี่ยอาจจะรองกว่าค่ายอื่นนิดหน่อยเท่าที่ดูนี่น่าจะต้องโยก ไป ปั๊บ นะต้องโยกไหมต้องโยกไหม ได้อยู่นะ โอเคพอได้นะฮะ แต่บานๆหน่อยนะฮะไม่ได้แคบเหมือนค่ายอื่นนะ ต้องโยกไหมเนี่ย ไม่ต้องโอเคผ่านเหมือนกันนะครับผ่านเหมือนกันนะวงเลี้ยวบานๆหน่อยนะแต่ยังพอผ่านได้นะฮะ ผ่านแบบเสียวๆนะไม่ได้เหลือๆเหมือนค่ายอื่นโอเคนะฮะทีเดียวผ่าน นะครับต่อไปถอยไปยาวๆก่อนแล้วกันนะฮะก็มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับก็สะดวกสบายนะครับพวงมาลัยโอเคนะฮะ ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบามาก กลางๆตามสไตล์รถกระบะบรรทุกมันก็แน่นๆกระชับหนืดๆจับแล้วก็มันก็จะ firm มั่นใจหน่อย นะมันก็จะไม่ได้เบาเหมือนรถเก๋ง นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับควบคุมรถง่ายนะฮะเวลาความเร็วสูงๆนะครับ มาดูเลยเครื่องดีเซล 2.5 นะ163 แรงม้าออกตัวไปก็ถือว่าพุ่งนะพุ่งใช้ได้นะครับ ไม่อืดพุ่งดี เบรกก็ยังโอเคนะช่วงล่างก็ยังแน่นแอร์เย็นสบายเครื่องเดินเรียบนะฮะ คุ้มค่าน่าใช้แบบนี้เดี๋ยวไปฟังราคากันไป ใครเป็นสาวกนิสสันอยากได้กระบะ 4 ประตูออโต้นะฮะอยากได้สีขาวแล้วไมล์ไม่เยอะมากนะคันนี้เล่นได้เลยนะฮะกับคันนี้เลย 2016 NISSAN NAVARA NP300 นะฮะเป็น 4 ประตูยกสูง Caliber 2.5 EL Auto ไมล์ 60,000 แม้ว่าจะเป็นรถ2มือนะฮะแต่ว่าก็สภาพรถยังสวยนะฮะดูแลรถดีทั้งสองท่านเลยแล้วไมล์นี่แท้แน่นอนโทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยนะฮะค่าตัวของเขาในตอนไปเป็นป้ายแดงนะฮะ 871,000 บาทนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ฮะราคาลงมาเยอะมากๆปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 459,000 บาท พิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 439,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 419,000 บาท ยังมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยกระบะ 4 ประตูออโต้นะฮะไม่น้อยได้สีขาว ไม่อยากให้พลาดจริงๆครับ ใครสนใจ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.